เธอกับฉันแค่เพื่อนพักใจ แต่ฉันคิดไม่ไกลแสนไกล ไม่ต้องการจะเป็นเพื่อนใคร เปลี่ยนได้ไหมเป็นคนรู้ใจ แค่ที่พักพิงยามเธอเหงา ไม่มีคำว่าเราต่อให้รักเธอเท่าไร ใจมันล้ำสั้นเกิน
อย่าดอกไปอีกไปอีกไปอีก และนี่คือ เน็ตเจ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ม สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่อองสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาล่ะก่อนจะไปพูดกันนะครับ เดี๋ยวให้ทั้งสองคนเนี่ยทางเจมส์แล้วก็เน็ตนะครับ ทักทายแฟนๆหน่อยดีกว่า เพราะวันนี้เนี่ยมีทั้งชาวไทยทั้ง inter fan มารอเน็ตเจมส์กันเยอะมากๆเลยครับ
ครับผมก็สวัสดีครับใครที่เพิ่งมารู้จักเราเราเน็ตกับเจมส์นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับเน็ตครับแล้วก็
ครับ อ่า
เน็ตแล้วก็เจมส์นะครับผมก็จะบอกว่าคิดถึงพี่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 ๆชาวไทย
ครับผม
อ่
มาก
อย่าไปอย่าไป
า
ฮะ ครับผมก็ดีใจครับผมตื่นเต้นมากเพราะว่าตอนแรกไม่คิดว่าคนจะมาเยอะขนาดนี้ครับ
ครับผม ครับผมตื่นเต้นมาก ใช
ใช่ครับ
ผมใช่
่
อืมนะครับ
สวัสดีครับ
ติดตามน้องผ่านโซเชียลมีเดียตลอด เจอตัวจริงก็คืออะไรหล่อกว่าในโซเชียลอีกจ้า ทั้งคู่ก็คือ หล่ออย่างกับ
อยากกินอะไร
สวรรค์สร้างขึ้นมา
สวนสร้าง
ใช่ อ่ะ พี่อยากกินร้านนี้พาพี่ไปกินหน่อย
ได้เลยครับพี่เดี๋ยวผมเลี้ยงให้
เลย
นี่นะครับ
ไป
ก็จะบอกว่า
มีรูปอะไรบ้างอธิบายให้ฟังหน่อย
อ่าอ่า
โอเค เอาเป็นของผมก่อน
อ่าจะ ใช่เอาเดี๋ยวของพี่ก่อน
ครับ
เป็นตัวคูครับผมเป็นน้ำครับ เพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งที่พวกผมมีคอนเสิร์ตคู่ครับผมก็ผมเป็นน้ำเพราะว่าเป็นคนคูคู
เป็นน้ำนี่
ใช่ครับผม
ครูไหมอย่างนี้เรียกครูไหมครู
ครับ แล้วก็ <laughs> ต่อไปเป็นแมวครับผมเพราะว่าทุกคนรู้ว่าผมเป็นทาสแมว
ใช
แล้วก็ก็เป็น
่
playful ครับเป็นคนเป็นแมวขี้เล่น แล้วก็มีอารมณ์ดีร่าเริงละกันใช่ก็เลยออกมาเป็นตัวแมวครับอ่ะ
จ้า นะนะครับแล้วของของของ
ครับ เอ่อส่วนของเจครับผม
ของเจมส์ครับ
ก็จะเป็นแบบสิ่งที่เรารู้สึกว่าตอนที่ทุกครั้งที่เจมจะวาดรูปเนี่ยเจจะชอบวาดเป็นรูปหัวใจก่อนแบบเหมือนลองมือก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าเอาสิ่งที่เราทำทุกๆวันอย่างเงี้ยมาให้คนอื่นดู
อ่า ครับ ครับ อ่า ครับในประเภท Superior Fan ของรางวัลที่จะได้ก็คือถ่ายภาพโพลารอยด์ร่วมกับทาง เน็ตเจม พร้อมลายเซ็นสดๆเอาไปเลยจ้ะ มาเอามาให้พี่อ๋องเลยครับ
ครับ
พี่วางไมค์ก่อนนะเจมส์
ได้ครับ
อ่ะพี่เวอร์ดึงมาเลยพี่เวอร์ดึงมาเลย ไม่เป็นไรเอาเสียงเธอให้ได้ก็พอ
โอเค ใช่
ได้ไหมครับแสงแสงแสงมันลงใช่ไหม
แสงมัน ได้ไหมครับแสง
ได้ไหมฮะ
แสง
แสงลงหน้า
ต้องถอยมาอีกป่ะครับ
เอาไฟลงเหรอ
โอ้ยทางสายสะท้อนแสงเงาเข้าหน้าค่ะ
ที่
แสง
ขอฟอนต์ดิมลงหน่อยดิฟอนต์ดิม
แสง
เธอต้อง
เงามันลงเวลาถ่ายหน้าลูกก็จะเป็นเงาครึ่งนึง
อ่า
ถ้าไปตรงที่ส้ม
ทำให้มันค่อนข้างใสอ่ะ
ไม่ได้ยินเด้อ
อ่ะลองดูก่อนนะไม่ลงไปใช่ปะ
ได้ครับ ได้ไหมคะ
คือ
ขออีก
เริ่ม
ดีขึ้นไหมครับกล้องได้ไหม
โอเคครับ
เอานี้นะอ่ะโอเคนิ่งไว้นิ่งไว้
เอาไปนะ
ครับ
อ้าวนะเจมส์อย่า
ครับ
วันนี้มาร่วมงานกับ Havaianas
ครับผม
มีโอกาสออกแบบตัวพินด้วยเป็นไงบ้าง
ครับผมก็อย่างอื่นเลยก็คือต้องขอบคุณทาง Havaianas มากๆนะครับผมที่ให้
ครับ
NetJames ได้ร่วมกับแคมเปญอ่าแคมเปญนี้นะครับผมก็อ่าก็จะมีทั้งหมดห้า pin เนาะใช่ไหมอ่าครับ
ห้าพินครับผมเพราะว่า พวกเราก็ช่วยกันออกแบบครับผมมีหนึ่งอันที่ช่วยกันออกแบบแล้วก็พวกเราก็ออกแบบคนละสองครับผมแล้วก็จริงๆจะบอกว่าตอนที่รับรู้เรื่องมาก็คือรู้สึกว่าตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่พวกเราได้ออกแบบครับผม
ใช่ครับ ครับผมก็แต่ละอันก็จะมีความหมาย
อืม
ต่างกัน
แตกแตกอ่าแตกต่างกันเดี๋ยวเริ่มจากที่พี่เน็ตก่อน
ครับผมของพี่เนทเป็นตัวน้ำครับผมเป็น cool ครับผมเพราะว่าแสดงถึงตอนที่
ใช่
Melt Into You มาเป็นน้ำครับผมก็เลยอยากจะโชว์ความ cool ๆของน้ำครับผมแล้วก็อีกอันหนึงก็คือเป็นรูปแมวครับเป็น playful ก็คือจะแสดงถึงความร่าเริงความขี้เล่นของแมวครับผมใช่ครับ
ครับผมส่วนของเจมส์ก็จะเป็นรูปหัวใจครับผมก็มันเป็นสิ่งที่เจมส์รู้สึกว่าตอนที่เจมส์ลองวาดรูปอะไรเงี้ยเจมส์จะชอบวาดหัวใจเพื่อเป็นการ warm มือก่อนอะไรเงี้ยก็เลยรู้เออก็เลยรู้สึกว่าเอาสิ่งที่เราทำทุกๆวันเอามาเป็นผลงานในวันนี้ครับแล้วก็อีกอันนึงก็เป็นอะไรนะเป็นรูปไฟใช่ครับซึ่งก็มาจาก
ใช่เป็นคำว่า freedom เอ้ยอ๋อไม่อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ Freedom ไม่ใช่ Freedom ใช่
ไปไปไป
Freedom ครับผมก็มาจากอ่าคอนเสิร์ต Melt Into You เหมือนกันซึ่งเจมส์ก็ได้ธีมเป็นไฟครับผมแล้วก็อันสุดท้ายเลยที่เราออกแบบร่วมกันก็คือเป็นอัน
ครับ อืม
Freedom
เป็น freedom เลยใช่
ใช่ครับผมก็จะเป็นรูปหัวใจสีขาวและสีดำครับผมก็จะมีความแบบ melt melt เนาะละลายมาก็จะมาจากคอนเสิร์ตใหญ่ของเราทั้งสองคนด้วยก็คือคอนเสิร์ต
อืม
Melt Into You ครับใช่ครับ
ครับ
มันเป็นคอลเลคชันพิเศษด้วยที่แบบว่าไม่ได้มีวางขายทั่วไป
ใช่ สวยมากด้วยครับผมก็ถ้าเผื่อใครไม่ไม่ทันก็อยากจะบอกเลยครับว่าหมดแล้วก็หมดเลย
ใช่แต่ว่ายังมีขายนะครับผมสามารถมา
ใช่ ใช่ตอนนี้ยังมีขายอยู่ครับ
ซื้อกันได้ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับผมยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกครับผมยังมีเวลาครับ
ใช่ครับ ใช
เราเราสองคนรู้สึกไงบ้างเป็นหนึ่งในห้าศิลปินที่ได้รับการชวนมาออกแบบพินครั้งนี้
่ อ๋อครับผมก็ต้องขอบคุณมากๆเลยครับเป็นเกียรติมากๆเลยที่ทำให้แบบว่าเราได้ทำในสิ่งที่ชอบด้วยแล้วก็อ่าเอามาให้ทุกคนแบบว่าได้เก็บไว้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ขอบคุณมากๆเลยครับ
ครับ ครับ
ช่วงนี้หลายคนก็หายคิดถึงเนาะดีมายกลับมาพี่เขตคนก่ลางมีแนทกับเจมมาด้วย
ใช ครับใช่
เออเป็นไงบ้
ครับผมก็ตอนนี้ก็กระแสตอบรับก็ค่อนข้างไปในทางที่ดีมากๆเลยครับผมก็ตอนนี้ก็ อี พี ที่เท่าไหร่นะ
อีพีสองครับผมแล้ว
อีพีสอง
สองแล้ว
ก็เสาร์นี้เป็นอี พี สามแล้วครับผม
สามใช่ครับผมก็ยังไงก็ขอฝากด้วยครับผมทั้งเจดไม้คิงเอื้อพี่มงคลกันกัดตรง
อืม
เยอะมากๆเลยครับยังไงก็ขอฝากด้วยครับ
ที่จริงเรื่องนี้มันถ่ายทำก่อนที่จะอย่าเล่นงานหรือเปล่าน้องเจเจ
ไม่ครับจริงๆถ่ายที่หลังครับผม
เออไม่เลยครับ
อืม
แต่ว่าแค่ในนิยายเป็นพี่เจก่อนครับผมก็เลยรู้สึกว่าต้องมีการปรับบทนิดนึงครับผมเพราะว่าคิงเอื้อในโหมดของพี่เจก็จะอีกเวอร์ชันหนึ่งของอย่าเล่นอานนท์ครับผมอย่างเช่นมีความที่ไม่อาจจะไม่ดราม่าแต่เป็นเหมือนกับ comedy มากขึ้นครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ อ่าใช่ เป็นเชิงบวกมากขึ้นอะไรเงี้ยครับผมแบบดูดูแล้วก็จะคิวไม่ขมวดละอะไรเงี้ยเพราะว่าไอ้ครั้งก่อนก็คือแบบเครียดตั้งแต่
ใช่ครับ
อี พี หนึ่งยัน อี พี สุดเอ้ยแต่ อี พี สุดท้ายก็ไม่ได้เครียดวะ
อ่า
หมายถึงอานนท์เหรออานนท์ก็ยังมีอานนท์หรือพี่เจ
อย่าอย่าอย่าเลยกันโดนอย่าเลยกันโดน
อ๋ออย่างอานนท์จริงๆไม่ได้เครียดครับผมก็อ่ารักกันแล้วครับผมใช่ตอนนั้นครับผม
แต่เรื่องกุ๊กกิ๊กของเราเวอร์ชันนี้มันจะเป็นเวอร์ชันของสามีภรรยาแหละเพราะแต่งงานกันแล้วนี่
ครับเอาตรงๆจะบอกว่าสุดๆเพราะว่าดูเองยังรู้สึกว่ามันเกินไปไหม
อ๋อ ดู
มันเกินไปไหม
ดู ดูหน้าพี่นะ
จริง
ข่าวแบบ
ถ้าใครดูขนาดผมตัวผมเองที่แสดงผมยังบางซีนผมยังลืมเลยว่าเฮ้ยนี่
อยากหยิกเหรออยากหยิกเหรอ
นี่ทำนี่ทำไปเหรอเพราะว่าแอบมีความอุทานนิดนึงด้วยเพราะว่าตอนที่ดูแอบตกใจใช่ครับผม
หวานหวานหวานเนาะ
มันหวานเกินพี่บางทีผมดูอะเฮ้ยเกินไปไหมเนี่ยไอ้คิง
ดูเองแล้วแบบ feeling แบบจั๊กจี้
ตกใจพี่ตอนที่ผมดูอ่าน่าจะอี
ส่วนจักรจี้ของผม
พี หนึ่งอ่ะผมตกใจเลยมันจะมีซีนที่แบบ
อ่า
เผลอเผลออ่ะถ้าใครอยากรู้ก็ไปดูครับ
ครับผม
แต่ก็หลายคนก็ลุ้นกับความสัมพันธ์ของของเจของคิงกับเอื้อไอ้ไม่ใช่ดิพี่เจคนกลาง
ครับ อ่า
ใช่ครับผมจริงๆแล้วคือพี่เจตคนกลางก็คือเป็นซีรีส์ที่แบบ คืออะถ้าเราเป็นคนดูใช่ไหมครับถ้าดู อี พี หนึ่งถึงสองก็จะรู้แล้วว่าแบบไม้อะชอบหรือไม้พยายามจีบอยู่
อ่า
ครับ
แต่ด้วยความเจตคือก็ด้วยความที่แบบเป็นคนกลางมาโดยไอ้ตลอดเงี้ยมันก็จะทำให้เราลุ้นว่าแบบเจตจะรู้ตอนไหนอะไรเงี้ยครับผมก็ต้องฝากเป็นกำลังใจให้ไม้หรือเปล่าหรือว่าเจตไม่รู้เหมือนกันก็ต้องฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมพักใช่ครับผม
เป็นทั้ง ใช่สงสารไม้
ใช่
ใช่เพราะไม่รู้สักทีว่าเจดไอ้ยว่าไม้ชอบ
เออ
เออใช่
แต่เหมือนเราก็พยายามเป็นคนกลางเหมือนกันนะเป็นห่วงเพื่อนหรือว่าอะไร
บางบางทีก็กลายเป็นคนกลางว่างเงี้ยครับผมแบบก็ต้องรอติดตามดูว่าใครเป็นคนกลางใช่
ครับ
ครับผม
แต่ช่วงนี้ก็แฟนมีตรัวๆเหมือนกันของเราสองคน
อ่าใช่ครับผมเดี๋ยวนะก็อ่าก็เดี๋ยวเราก็จะมีแผนไปอีกแบบน่าจะหลายๆเที่ยวเลยใช่ครับ
มีประมาณปีนี้น่าจะประมาณอีกสักประมาณสามประเทศครับผมไอย
สาม ใช่ สามสี่
เออสามสามประเทศครับผมใช่
ปีนี้ภายในปีนี้เลย
ใช่ภายในปีนี้สามประเทศครับผมแล้วก็
เหลือไม่กี่เดือนแล้วนะเดือนเหลือเดือนเดียวนะเดือนเดียวเลยนะ
ครับผมก็มันพูดไม่ได้ครับผมแต่ว่าเนี่ยครับเร็วๆนี้ใช่ครับผม
ใช่ครับ ก็รอติดตามครับฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับใช่
แต่ประเทศล่าสุดที่ไปคือฝรั่งเศส
ใช่
ใช่
เป็น
ครับ
ครับผม
ไงบ้างกับการไปแฟนมีตที่ฝรั่งเศส
ก็เอาจริงตอนไปถึงก็หนาวหนาวมากแต่จะสนุกกับการแบบแต่งตัวมากๆเลยครับเพราะว่า ตอนที่เราอยู่ไทยอะไรเงี้ยเราก็ไม่ค่อยได้แต่งไปแบบนี้อะไรเงี้ยครับผมใช่แล้วก็แบบแฟนๆที่ปารีสก็น่ารักมากๆเลยครับใช่
ครับ
เหมือนกับว่าแฟนคลับของเราก็บินมาจากหลากหลายประเทศเพื่อมาเจอเราที่ปารีสเลยนะ
อ๋อใช่ครับผมใช
ใช่ครับในยุโรปก็มีเห็นที่ถามนะครับผมก็มีเบลเยียมเยอรมนี
่
ยู เค อย่างเงี้ยครับผมแล้วก็อเมริกาก็มีครับผมนิวยอร์กอย่างงี้
อ่าใช่ ใช่ มีจีนด้วยอะไรเงี้ยครับ
ใช่มีมีจีนมีไทยก็มีเหมือนเหมือนกับคนไทยที่เขาอยู่ในยุโรปเขาก็เหมือนกับนั่งรถไฟหรือนั่งเครื่องบินมาก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยขอบคุณมากเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเราเหมือนกับเป็นครั้งแรกที่เราได้เจอแบบคนไทยในต่างแดนอย่างเงี้ยครับผมใช่
ใช่ครับ ใช่ครับ อ่า ใช
ตอน่นี้คือแฟนคลับของคู่เราก็คือแบบทั่วโลกเลย
ก็ประมาณนั้นแหละมั้งครับผมเพราะว่าจริงๆมีประเทศบางประเทศที่ยังรู้สึกว่าเราก็อยากไปนะครับผมแต่ว่ายังอาจจะยังไม่มีโอกาสเช่นเหมือนกับอ่ะบราซิลเพราะว่าเหมือนกับพี่แฟนคลับบราซิลก็เยอะแล้วก็อินเดียก็มีใช่ครับผม
ใช่ ก็ยังไงก็หวังหวังว่าเราจะได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่ที่ฮอตสุดคือในจีนไปเกือบทุกเมืองเลยไหม
อ่าครับผม
ใช่ครับผมจริงๆต้องขอบคุณทางพี่แฟนคลับชาวจีนด้วยครับผมที่ support พวกเราสองคนแล้วก็จะบอกว่าเอ่อยังมีอีกนะครับผมไม่ใช่จบแค่นี้ในประเทศจีนครับผม
ใช่ครับผม
เดี๋ยวเสร็จงานวันนี้บินไปสนามบินเลยไหมฮะจบจากงานนี้ที่ช้อปปิ้ง
ไม่บอกได้ไหมครับ
อ๋อ
ดีๆ
ไม่บอกดีกว่าครับ <laughs> ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยละกันอะไรเงี้ยแบบเราก็จะคอยอัพรูปคอยอัปเดตว่าแบบทำอะไรอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ครับ ครับผม
ผลงานของเราคู่ที่จะมีให้ติดตามกันเร็วๆนี้ที่เป็นการงานคู่ของเรา
อะไรนะครับผม
ผลงานที่จะ
ผลงานที่ของเราที่อ่า
จริงๆก็ตอนนี้ก็มีพี่เจตคนกลางครับผมแล้วก็มีอ่า
ครับผม
Zomvivor ครับเป็นซีรีส์ของค่ายครับผมจะบอกว่าเข้มข้นมากเพราะว่าจริงๆพวกเราทั้งเน็ตเจมส์แล้วก็พี่ๆในค่ายแล้วก็อ่าเพื่อนนอกค่ายก็เหมือนกับเริ่มเวิร์กช็อปกันแล้วแล้วก็จะมีการถ่ายทำเร็วๆนี้แน่นอนครับผม
ใช่ครับ อืมครับผมใช่ก็อยากให้คนติดตามเพราะว่ามันก็จะเป็นแนวแบบเป็นซอมบี้อะเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออ่าน่าจะเป็นซีรีส์แบบเรื่องใหม่ที่เด็กในค่ายทุกคนยังไม่เคยเล่นเกี่ยวกับแบบซอมอ่าเกี่ยวกับซอมบี้เกี่ยวกับอะไรแบบนี้ก็อยากให้ทุกคนฝากติดตามด้วยครับ
อ่ะโอเคขอบคุณครับทีมงานแจ้งแล้วว่าเดี๋ยวเธอตกเครื่อง
ครับ
อ๋อโอเคครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเธอตกเครื่อง
โอเค
Insert ครับ
ตกเครื่องไปไหนนะ
โอเคครับ
เห็นเจอครับ
ได้ครับ
ครับได้ครับผม
ได้ครับโอเคครับ
แล้วก็ตรงกลาง
ได้ครับได้ครับ
พี่ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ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 
ตรงนี้นะครับ
ไหน ให้พี่กัน
ได้ชิดกัน
เดี๋ยวเขาไปเปลี่ยน
ที ทีนี้พี่ขอชิดกันชิดกันเลยมาสุดท้ายแล้วนี้ มาหนึ่งสองสาม
ใคร
เคหนึ่ง
อ่ะพี่แกนเอาแค่ของพี่แกนได้แล้วบอก
อ่ะ โอเค
เอาวิดีโอได้ไหมโอเค
ขอบคุณมาก